สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปดูเครื่องบินขึ้นลงนะคะ เครื่องบินเนี่ยจะขึ้นลงที่สนามบินริมชายหาดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทางโรงแรมบอกว่านะคะ เราเดินไปทางด้านขวาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะถึงจุดที่ชมวิวเครื่องบินขึ้นลงแล้วนะคะ
แม่จับมือก็ได้
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเลย
อ่ะพี่วันก็เดินลงอีกนะ
เราก็เดินกันมาพักหนึ่งแล้วนะคะ เห็นจุดชมวิวอยู่ใกล้ๆนู่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปอีกนะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะถึงแล้วล่ะ
ปะวาน ปามองต้นไม้นี่เร็ว นี่มีอุโมงค์ด้วย
โอ้โห ระหว่างทางเราเจอรากต้นไม้เก่าแก่นะคะ ดูสิสวยมากๆเลยนะ
เข้ามานี้ระวังระวังนี้ หลบเข้าทางนี้ดีกว่านี่ทางนี้ทางนี้กว้าง เข้าดีๆ
<laughs> เอ้า <laughs> ให้หมาป่าเข้าไปได้ไหม
ทำท่าเลย
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป
ว้าว แม่ แม่เมื่อกี้ว่าขับรถมาหาแม่
เออ
มีรถมาป่ะ ป้าไปรถเดียว
กลายเป็นรูปหมาป่า
โอนหมาป่าขี่รถมาเลยเหรอ
หมาป่าใคร
อ่า ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเขตสนามบินแล้วนะคะ
อ่าเราก็เดินมาถึง สนามบินแล้วนะคะ
ดูสิเราเจอเครื่องบินกันแล้วล่ะ
เด็กๆเห็นไหมมีเครื่องบินจอดอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น
โอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ นี่ใกล้จะถึงแล้ว
ปาวานมาเร็วๆ นี่เครื่องบินจอดอยู่ตรงนี้เร็ว นี่
ว้าว เครื่องบินลำแรกมาแล้วนะคะ ดูดีๆ เห็นหรือยังครับ
ปาวานมานี่ ปาวานมาแล้วมาจับมือมาเลย มาแล้ว
อ่า ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะ ดูมา สามสี่ ลำแล้วนะคะ
เขาต้อง
อันนี้เป็นเครื่องบินที่เขากำลังจะขึ้นนะ เขาจะขึ้นไปทาง
เขาต้องรอลำโน้นเข้ามา
ทางนู้นนะอีกฝั่งหนึ่งนะ ไม่ใช่ฝั่งชายหาด อ่า เราเดินกลับกันแล้วนะครับ
พอดีเลย
มาเร็ว มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วละ เวอร์ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ชึบ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดหน้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆขอเล่นทรายนิดนึงก่อนที่จะเข้าไปพักในโรงแรมต่อนะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ เราดูว่าคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ